สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มองโลกแบบวิกรมนั้น วันนี้ยังอยู่กับความอ้วนอยู่เลยนะครับความอ้วนนั้น ไม่ได้สร้างประโยชน์ และมีแต่ภาระ และความอ้วนนั้นขึ้นอยู่กับการบริหารจากตัวเราทั้งสิ้นเลยทีเดียว ความอ้วนนั้นวันนี้มาจากสองเรื่องครับหนึ่งมันเหมือนกับ balance sheet นะครับว่าถ้าเรารับเข้ามามากกว่าที่ปล่อยออกไปเมื่อใดก็แล้วแต่ สิ่งที่สะสม อันนั้นแหละครับอยู่ในร่างกายของเราเรียกว่าความอ้วน วันนี้สิ่งที่ยั่วยวนใจ ไม่ว่าจะอยู่ในทีวี ไม่ว่าจะอยู่ตามร้านต่างๆหรือข่าวต่างๆล้วนแต่ยั่วยวนทำให้เรานั้นต้องไปทาน ผมนั้นเคยอ้วนนะครับผมเคยอ้วนถึง84กิโลในขณะที่ผมสูงเพียง178เศษๆเท่านั้นทำให้ผมอึดอัดเหลือเกินตอนนั้นผมตัดสินใจครับ ว่าผมถ้าขืนน้ำหนักถึง84กิโลนี้สุขภาพแย่แน่นอน ผมตัดสินใจลดน้ำหนักลงมาแต่วิธีการลดครับท่านผู้ชมครับ เป็นวิธีการลดที่ไม่ยากเลย ถ้าทุกท่านมาคิดถึงตัวเลขก่อนนะครับหลักการคิดก็คือว่าความสูงนะครับ ลบด้วย100อันนั้นเป็นมาตรฐานของฝรั่งถ้าเกิดว่าเป็นคนเอเชียนั้นต้องเอาความสูงลบด้วย100แล้วยังลบอีกประมาณ 2-3% ไอ้อันนั้นแหละครับจะเป็นน้ำหนักมาตรฐานสำหรับคนเอเชียและเราไม่ควรจะเกินน้ำหนักตรงนั้นยกตัวอย่างอย่างผมนั้นสูง178แต่ผมหักไปอีก 2-3% ฉะนั้นไอ้ตรงนั้นก็คือหมายความว่าผมจะน้ำหนักไม่ควรจะเกิน75กิโลซึ่งเป็นอย่างทุกวันนี้ซึ่งผมก็รักษาน้ำหนักอย่างนี้มาเป็น10กว่า20ปีแล้ว ฉะนั้นนั่นก็คือมาตรฐานนั่นคือหลักการที่จะทำให้เรานั้นไม่มีปัญหาเรื่องอ้วนอันที่สองครับถ้าเกิดเราอ้วนแล้วล่ะครับเราจะทำอย่างไร มีวิธีการง่ายๆอยู่สักสองอย่างครับหนึ่งเมื่อไรที่เราหิวเราก็ทานแต่เมื่อไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่า ความหิวของเราหมดไปแล้วเราก็จะหยุดเลยอันนั้นคือข้อที่หนึ่งครับข้อที่สองนั้น ทุกคนก็อยากจะทานอาหารอร่อยใช่ไหมครับอาหารอร่อยนั้นส่วนใหญ่จะมาจากเรื่องทอด เรื่องหวาน แล้วเรื่องมีไขมัน ปัจจุบันนี้ทุกท่านอยากทาน3ตัวนี้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ ค่อยๆลดครับค่อยๆลดจนกระทั่งเหลือปริมาณสักครึ่งหนึ่ง เราก็รักษาตรงนั้นไว้ อันสุดท้ายที่3ครับ เมื่อเรามีพลังงานแล้วฉะนั้นเราต้องหานะครับกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ครับ เพื่อที่จะเอาสิ่งที่สะสมในตัวเราก็คืออาหารนั้นออกไปเป็นพลังงานถ่ายทอดออกไปทีละนิดทีละหน่อยอย่าไปบีบคั้นตัวเองนะครับถ้าท่านทำได้3ข้ออันนี้แล้วค่อยๆนะครับประคับประคองไปเรื่อยๆแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ร่างกายสุขภาพของเราก็จะไม่มีปัญหาและผมรับรองได้ว่าสุขภาพเราต้องแข็งแรงกว่าเดิมครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ